หลวงพ่อเจ้าคะ โดยปกติดิฉันจะต้องทานอาหารเย็นอยู่เสมอ แต่พอมารับศีลแปด ตรงที่ซอยสายลมแล้วกลับไปบ้านกินข้าวไม่สะดวกเจ้าค่ะ
ทำไมล่ะ
ทำยังไงดีไม่รับก็กลัวหลวงพ่อข้ารับไปแล้วกินข้าวไม่ได้วะไง
เขาให้รับเฉพาะที่จะเดินกรรมฐานนี้ เลิกแล้วก็รักษาแค่ศีลห้าก็พอ
อ๋อ
ก็เอางี้ดินะ
ยังไงครับหลวงพ่อครับ
ถ้ากินข้าวเย็นมันก็ขาดใช่ไหมกลับไปก็ลอกข้าวร้อนซะ
อ๋อ
ว่าเวลาจะเดินกรรมฐานให้สมาทานศีลแปดเพราะเป็นศีลพรหมจรรย์
ครับครับ
ว่ากรรมฐานเป็นพรหมจรรย์ใช่ไหมอันนี้ความจริงก็บอกบ่อยๆแล้วเลิกแล้วเราก็กินข้าวได้รักษาชั่วขณะเวลานี้เท่านั้นเอง
ครับครับ อ๋อ อ๋อ
ถึงแม้ว่าเวลาประเดี๋ยวเดียวแล้วเราทำจิตบริสุทธิ์
ครับครับ
อันนี้อานิสงส์สูงมากจะช่วยอานิสงส์ตัวเองนะทุกคนนะ
อ๋อ ครับครับ
กลับไปกินได้แค่ข้าวเย็นข้าวร้อน
อ๋อ อ๋อแปลกเฉพาะเวลาปฏิบัตินั่นเอง
ใช่ใช่ต้องการท่านนี้
อ๋อของหลวงพ่อดีนะศีลผ่อนสั้นผ่อนยาวได้
ไม่ศีลไม่สั้นไม่ยาวแปดก็แค่แปดห้าก็แค่ห้าแต่ว่ารักษาชั่วคราวได้
โอ้โห
ใช่ไหม
สะดวกแก่ผู้ปฏิบัตินะครับ ดิฉันมี